ถ้าอยากเป็นที่หนึ่งในความสัมพันธ์คือคุณไม่ต้องแข่งกับใครการเป็นเบอร์หนึ่งจำไว้การเป็นเบอร์หนึ่งไม่ใช่การยัดเยียดตัวเองเข้าไปในชีวิตของเขา เพื่อให้เขาดูถูกแล้วมองว่าคุณไร้ค่า คำถามคือวันนี้คุณกำลังทำให้คนมองว่าเราไร้ค่าอยู่หรือไม่ ด้วยการโทรไปก่อนด้วยการทักไปก่อนทุกครั้งด้วยการไปหาเขาถึงบ้านเพราะงั้นถ้าคุณทำแบบนี้อยู่แสดงว่าคุณกำลังทำให้ตัวเองไร้ค่าในสายตาของเขา จำไว้ครับ คนไม่ชอบถูกยัดเยียดแต่คนชอบการเลือกเองเพราะงั้นเนี่ย เราอะต้องทำให้เขาเลือกเราเอง แต่มันไม่ใช่การบังคับว่าทำไมคุณถึงไม่รักษาคำมั่นคำสัญญา คนจะยังคงสนใจอะไรก็ตามแต่ที่ตนเองยังรู้ไม่หมดหรือยังคาดเดาไม่ได้ แต่คนจะไม่สนใจแล้วก็ตามแต่ที่ตนเองรู้หมดแล้ว แล้วคาดเดาได้เท่านี้คุณไม่ได้เป็นที่หนึ่งในใจของใครสักคนหรือคุณยังต้องแข่งกับมือที่สองมือที่สามหรือคุณยังต้องง้อคนเนี่ยแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าปัญหานี้คือเขารู้หมดแล้วว่ากิจวัตรประจำวันของคุณมีอะไรบ้าง เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องงี่เง่าเหมือนเดิมเขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องเรียกร้องความสนใจเหมือนเดิมเขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องโพสต์เหมือนเดิมเดี๋ยวคุณก็ต้องงอนเหมือนเดิมเดี๋ยวคุณก็ต้องเงียบเหมือนเดิมเขารู้ จำไว้ครับคนจะยังคงสนใจคุณถ้าเขายังรู้เกี่ยวกับชีวิตของคุณไม่หมดนั่นหมายความว่าอะไรคุณทำชีวิตของตัวเองให้มันน่าค้นหา มี7เรื่องที่เขาต้องคาดเดาคุณไม่ได้มันมี7เรื่องอย่าให้คนรู้ทั้งหมด ในกิจวัตรประจำวันของคุณถามว่าทำไมเขาถึงสนใจมือที่สามเพราะเขายังไม่รู้เรื่องของมือที่สามทั้งหมด แต่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจคนที่อยู่ที่บ้านก็มันรู้หมดแล้วครับเพราะมันใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านมันเห็นหมดแล้วครับ แต่ถ้าคุณทำให้7เรื่องนี้เขารู้สึกว่าเฮ้ยยังเห็นไม่หมดนี่หว่าจะสนใจไหม มี7เรื่องแต่เอามาแชร์4เรื่องก่อน จำไว้ครับ คนจะสนใจคุณก็ต่อเมื่อ คุณยังคงออกสังคม ไม่ใช่อยู่กับบ้านไม่ไปไหนอยู่กับเขาตลอดเวลา24ชั่วโมงเพราะคนไม่เห็นว่าคุณออกสังคมสิ่งหนึ่งที่มันจะ หายไปคือความหึงหวงเพราะงั้นเนี่ย เขายังจะ ต้องเห็นว่าคุณมียังไปกับเพื่อนบ้างนะครับยังออกสังคมบ้าง แล้วคนจะกลับมาสนใจคุณไหม สองครับ คุณยังเป็นคนดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณยังต้องมีเครื่องสำอางนะครับเครื่องประทินผิวนะครับคนเป็นหลวงหลายคนวันนี้ไอ้ก่อนแต่งงานเนี่ยนะครับรองพื้นเอ่ยนะครับอะไรอะอายแชโดว์เอ่ยนะครับที่ปัดขนตาที่ปัดงอกอะไรต่างๆพวกนี้แป้งปั๊บแป้งฝุ่นต่างๆมีครบหมดผ่านไป10 ปีเหลือแต่ดินสอแขกอันเดียวครับอันนี้ก็ไม่เอานะครับ3คือคุณยังมีสีสันในชีวิต คือบางคนแอนตี้โซเชียลมีเดียนะ บางคนไม่โพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียนะคุณต้องเป็นคนมีสีสันในชีวิต4ครับเป็นคนที่เข้ากับสมัยอยู่ตลอดเวลา นะครับอย่ากลายเป็นคนที่ตกยุคตกเทรนตกสมัยนะครับแต่เป็นคนที่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเก่งในโซเชียลมีเดียยิง ad โฆษณาไม่ใช่นะครับคุณเป็นคนที่ยังแต่งตัวเข้ากับสมัยใหม่ตลอดเวลา นะครับไม่ใช่อยู่ที่บ้านใส่ผ้าถุงโจงกระเบนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วนะครับใส่เสื้อคอแม่ไก่อย่างเดียว อันนี้ครับมันเป็นจุดบอดอันหนึ่งที่ มันทำให้คนเนี่ยคาดเดาได้ว่าเดี๋ยวมันก็ใส่ชุดแบบนี้นะครับจำได้ไหมครับครูคมบอกว่าไงครับคนเราอยากได้คู่ชีวิตเอาไว้เย้ายวนใจไม่ได้เอาไว้เป็นศัตรู เรื่องนี้มี7เรื่องถ้าคุณควบคุม7เรื่องนี้ได้เนี่ย คุณจะเปลี่ยน position เป็นเบอร์หนึ่งในใจคนได้ครับ ต่อให้วันนี้เป็นเบอร์รองแต่คุณจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งได้ครับ7เรื่องนี้ ก็จะอยู่ในคอร์สในราคา 7,900 บาทเช่นเดียวกันครับ มีใครอยากได้ไหม7เรื่องนี้ใครอยากได้บ้างถ้าใครอยากได้7เรื่องนี้นะครับให้พิมพ์คำว่ารักและตามด้วยหมายเลข2เดี๋ยวบอทก็จะส่ง ทั้ง7เรื่องนี้ให้กับคุณทั้งหมดเลยครับเอาไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหวังอย่างเดียวว่าคุณเอาไปปรับให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นก็พอถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับ หรือแอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ